ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่ สิบหก ความเงียบดำรงอยู่ราวหนึ่งนาที ฉีซานกล่าวขึ้นอย่างหมดความอดทนในที่สุด เหยียนเหล่าข้าว่าเจ้าประเมินค่าโอสถโต้หลิงเม็ดนี้สูงเกินไปกะมัง ฉีซานกล่าวขึ้นมาแบบนี้ ทางด้านเหยียนเหล่าเองก็กอกตามองเขาแล้วพูดว่า ด้านฝีมือปรุงยาข้าอาจสู้เจ้าไม่ได้ แต่สายตาในการตรวจสอบโอสถข้าหาเกรงกลัวเจ้าไม่ พอฉีซานได้ยินคำนั้น ทางด้านฉีซานเองก็ทำตัวไม่ถูก เนื่องจากว่าเขารู้ความสามารถของเหยียนเหล่าคู่นี้เป็นอย่างดี เรื่องการวิเคราะห์โอสถคนผู้นี้เป็นอันดับหนึ่ง คุณชายท่านนี้ ท่านจะใช้โอสถโต้หลิงเม็ดนี้แลกเปลี่ยนกับสมุนไพรสามชนิดนี้จริงหรือ เท่าแก่นี้เหย่ากล่าวกับเซียวเหยียนด้วยรอยยิ้ม เนื่องจากว่าโอสถโต้หลิงมีมูลค่ามากกว่าสมุนไพรสามต้นนี้ยังเทียบไม่ติด และถ้าเกิดการค้าชนิดนี้สามารถลุล่วงได้จริง นางยินดีปล่อยให้ฉีซานยืนกลายเป็นปลาตากแห้งอยู่ตรงนั้น ถึงแม้ว่าร้านพันโอสถจะมีความเกรงใจในตัวฉีซาน แต่พวกเขาไม่มีความหวาดกลัวต่อฉีซานแม้แต่น้อย น้ำเสียงที่ติดเกรงใจของเท่าแก่เนี้ยเหย่า เสี่ยวเหยียนทำไมจะฟังไม่ออก เขาเองก็รู้ถึงมูลค่าของโอสถโต้หลิง ว่ามีมูลค่ามากกว่าสมุนไพรสามต้นนั้น แต่ภายในแหวนบรรจุตอนนี้มีโอสถระดับห้าเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้น และโอสถอื่นๆที่เขามีอยู่ ไม่ระดับต่ำเกินไปก็ระดับสูงกว่านั้น ดังนั้นเขาจึงต้องยอมให้เถ้าแก่นี้เหย่าแห่งร้านพันโอสถได้กำไรเล็กน้อยบ้าง อีกอย่างเมื่อคู่นางมีใจเตือนเขาลับๆ ให้นางได้กำไรนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เท่าแก่เนี้ยเหย่าไม่มีความเห็น เช่นนั้นข้ารับสมุนไพรสามชนิดนี้แล้วกัน แววตาของเท่าแก่นี้เหย่าเป็นประกายอย่างมาก หลังจากนั้นนางก็พยักหน้า แต่ฉีซานกลับเข้ามาและตบโต๊ะดังปัง ช้าก่อน เท่าแก่นี้เหย่าพอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโมโหและกอกตาไปทางฉีซาน กล่าวว่าชีเราข้าเห็นท่านเป็นคนมีหน้ามีตาในเมืองไหข่วง จึงให้เกียรติท่านเสมอมา อย่าให้ข้าต้องออกคำสั่งห้ามท่านเข้าร้านนี้จะดีกว่า ต้องบอกว่าร้านพันโอสถสามารถเจริญเฟื่องฟูได้ถึงทุกวันนี้ และมีนักปรุงโอสถอย่างชีเราคอยช่วยงาน แน่นอนว่าภูมิหลังของพวกเขาเองก็ไม่ธรรมดา ต่อให้ชีเราคนนี้จะมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง แต่พวกเขาเองก็ไม่ได้หวาดกลัวถึงขนาดที่ว่าต้องโยมก้มหัวให้ เห็นว่าเท่าแก่นี้เหยาเริ่มโกรธขึ้นมา ทางด้านฉีซานก็เลยหัวเราะออกมา หลังจากนั้นก็เลยกอกตาไปทางเสี่ยวเหยียน ก็แค่โอสถโต้หลิง หรือเข้าใจว่าข้าเอาออกมาไม่ได้ หลังจากกล่าวจบฉีซานนำขวดโอสถขวดหนึ่งออกมา ทุกคนเห็นการกระทำของฉีซานก็อดตกตะลึงไม่ได้วันนี้ตาแก่นี่กินยาผิดสูตรหรือเปล่าไม่เอาเปรียบแถมยังยอมขาดทุนอีกต่างหากมันช่างเป็นอะไรที่เหลือเชื่อที่เขาจะยอมนำโอสถโต้หลิงมาแลกเปลี่ยนแบบนี้ ถึงแม้ว่าใบหน้าฉีซานจะมีรอยยิ้มแต่ในใจตอนนี้แทบกากเลือดตอนนี้เขากำลังปรุงโอสถระดับหกอยู่และผลกระดูกหยกนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมดังกล่าวดังนั้นเขาจะต้องเอามาให้ได้และที่สำคัญเลยเขาอยากจะชนะเสี่ยวเหยียนถ้าเกิดมีข่าวแพร่งพรายออกไปว่านักปรุงโอสถของสำนักเขยข่วงพ่ายแพ้กับเด็กที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ารับรองว่ามันจะเป็นเรื่องที่เสียเกียรติอย่างมากและฉีซานเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีของตัวเองเยี่ยงชีพดังนั้นเขาจึงไม่ยอมรับอะไรแบบนี้ภายใต้สาเหตุสองอย่างนี้เลยทำให้ฉีซานนำโอสถเม็ดนี้ออกมาแลกเปลี่ยนต่อหน้าทุกคน การกระทำของฉีซานนั้นก็ทำให้ทางด้านเท่าแก่นี้เหย่ากับเหยียนเหล่าเนี่ยตกตะลึงเช่นเดียวกันไม่คิดว่าพวกเขาจะสามารถตักตวงกำไรได้กับตาเฒ่าคนนี้ดังนั้นพวกเขากำลังรู้สึกหนักใจว่าจะเลือกโอสถของใครดี หลังจากคุ้นคิดอยู่ชั่วครู่สุดท้ายเหยียนเหล่าก็ยื่นมือไปหยิบขวดหยกกอกเทโอสถเม็ดนั้นออกมาหลังจากนั้นไม่นานเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติของโอสถเม็ดนี้ เท่าแก่เนี้ยเหย่าพอเห็นแบบนั้นก็กล่าวว่าเหยียนเหล่าเป็นอย่างไรบ้างเป็นโอสถโต้หลิงจริง หลังจากนั้นเขาก็หันไปมองฉีซานและพูดว่าแต่คุณภาพกับเทียบของสหายน้อยท่านนี้ไม่ได้เลวไหลข้าเป็นถึงนักปรุงโอสถระดับหกโอสถที่ปรุงออกมาจะด้อยกว่าของเจ้าเด็กน้อยคนนี้ได้อย่างไรพอได้ฟังแบบนั้นฉีซานกลับไม่ยอมเชื่อเหยียนเหล่าพอได้ยินแบบนั้นกลับไม่สะทกสะท้านเขากำโอสถของเสี่ยวเหยียนไว้ที่มือขวาและกำโอสถโต้หลิงของฉีซานเอาไว้ที่มือซ้ายหลังจากนั้นกล่าวกับนักปรุงโอสถทุกคนว่าทุกท่านล้วนเป็นนักปรุงโอสถมีชื่อในเมืองไขข่วงความสามารถแยกแยะโอสถน่าจะพอมีอยู่บ้างโอสถโต้หลิงสองเม็ดนี้ทุกท่านลองวิจารณ์เม็ดไหนดีเม็ดไหนเลวพอได้ยินแบบนั้นเหล่าบรรดานักปรุงโอสถก็ทำการวิเคราะห์และก็พบว่าโอสถโต้หลิงของเสี่ยวเหยียนไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสีหรือรูปลักษณ์เหนือกว่าของฉีซานทุกรูปแบบสรรพคุณของโอสถโต้หลิงคือความสามารถเพิ่มพลังฝีมือของผู้แข่งกล้าระดับกษัตริย์ขึ้นหนึ่งดาวแต่การเลื่อนขึ้นในลักษณะนี้ ก็จำเป็นจะต้องเลือกซื้อโอสถที่มีความสมบูรณ์แบบด้วยถ้าให้ระดับกษัตริย์คนหนึ่งเลือกซื้อโอสถระหว่างของเสี่ยวเหยียนกับฉีซานพวกเขายอมเลือกของเสี่ยวเหยียนเป็นธรรมดาเพราะสรรพคุณของโอสถที่เสี่ยวเหยียนปรุงออกมาโอกาสที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเลื่อนขึ้นสู่หนึ่งดาวได้สำเร็จก็มีมากกว่าของฉีซานดังนั้นความแตกต่างระหว่างทั้งคู่เพียงมองปาเดียวก็สามารถรู้ได้แล้ว แน่นอนว่าทุกคนที่นี่สามารถรู้ได้ว่าโอสถใดมีคุณภาพที่ดีกว่าแต่ไม่กล้ากล่าววาจาออกมาเนื่องจากกลัวจะไปทำให้ฉีซานโกรธขึ้นมาถึงแม้เสียงจะไม่ได้กล่าวแต่แววตาทุกคนจ้องมองไปที่มือขวาของเหยียนเหล่าที่เป็นโอสถของเซียวเหยียน ฉากนี้ทำให้ฉีซานโมโหมากกว่าเดิมเขาเองก็รู้ได้ทันทีว่าโอสถที่ดีคือโอสถของเซียวเหยียนดังนั้นเขายิ่งโกรธเซียวเหยียนและเกลียดเซียวเหยียนยิ่งขึ้นไปอีกเพราะเซียวเหยียนหักหน้าเขาในวันนี้ เหยียนเหล่าทำการเก็บโอสถทั้งสองเม็ดลงขวดบรรจุหลังจากนั้นก็ยื่นส่งให้กับฉีซานนี่เป็นการตอบแบบตรงๆว่าเขาเลือกโอสถของใครคุณชายเหยียนเสี่ยวสมุนไพรสามชนิดนี้เป็นของท่านแล้วเห็นการกระทำของเหยียนเราเท่าแก่เนี้ยเยารู้สึกโล่งอกอย่างมากพอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็กล่าวว่าขอบคุณเสี่ยวเหยียนเดินทางตั้งแต่จักรวรรดิชูหวินจนมาถึงแดนอัธการเขาเองก็ไม่ได้ข่าวคราวเกี่ยวกับสมุนไพรทั้งสามต้นนี้แต่วันนี้กลับเจอพร้อมกันถึงสามต้นดังนั้นไม่ว่าจะเอายังไงเขาก็ต้องเอามันมาให้ได้ทั้งหมดเสี่ยวเหยียนกลับไม่สนใจทางด้านของฉีซานทำการเก็บกล่องหยกเหล่านั้นลงแหวนบรรจุแต่ในขณะนั้นเสี่ยวเหยียนกลับรู้สึกได้ว่ามีคนลอบโจมตีเขาจากด้านหลังเสี่ยวเหยียนมีหรือจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนลอบกัดเขาตอนนี้ทำการเรียกปานยุทธออกมาปานยุทธของเสี่ยวเหยียนนั้นร้อนแรงอย่างมาก และหลังจากปานยุทธดังกล่าวปรากฏตัวออกมากระแทกใส่ปานยุทธที่พุ่งโจมตีมานั้นได้ยินเสียงดังเปี้ยงเกิดเสียงระเบิดภายในห้องโถงแห่งนี้แต่ละคนหน้าตื่นตระหนกอย่างมากแต่พอพวกเขาพินิจมองเสี่ยวเหยียนที่ปานยุทธเอิบอาบทั่วร่างกายก็สามารถระบุถึงพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนได้ต่างอุทานว่าระดับจักรพรรดิหลังจากเสี่ยวเหยียนทำการสลายพลังโจมตีของฉีซานได้ก็หันหน้ากลับมาอย่างช้าๆตอนนี้ใบหน้าฉีซานเริ่มซีดเผือกเนื่องจากพลังฝีมือแท้จริงของเสี่ยวเหยียนได้เปิดเผยออกมาเฮ้อนึกไม่ถึงสหายน้อยถึงกับเป็นผู้แก่งกล้าระดับจักรพรรดิคนหนึ่งเราผู้เฒ่าสายตาเลอะเลือนแล้วเมื่อคู่อารมณ์แปรปรวนมีที่ใดร่วงเกินต้องขออภัยอย่างสูงคล้ายรู้สึกถึงรังสีพิฆาตในแววตาเสี่ยวเหยียนฉีซานถอยหลังเนื่องจากกลัวจะถูกฆ่าตายเสี่ยวเหยียนจ้องมองฉีซานแล้วก็กล่าวว่าอย่าเข้าใจว่าท่านเป็นนักปรุงโอสถลำดับหนึ่งแห่งสำนักเขยห่วงแล้วข้าจะไม่กล้าลงมือ